เขา เขาตรามาสเอาไว้เลยเอ่อข่มขู่ไว้ตรามาสไว้เลยว่า เขาจะทำทำแบบนู้นทำแบบนี้เห็นไหม แล้วตอนนี้อ่ะ คนที่เขาช่วยเหลือเห็นไหม เอ่อช่วยเหลือเอาเงินไปให้น้องนะครับที่เรื่องป่าแหวก แทนที่ตัวเองจะ ช่วยเหลือออกเงินช่วยกันคนละนิดละหน่อยช่วยให้น้องเขา เพราะว่าฝ่ายตัวเองแท้ๆที่ไปทำให้เขาเดือดร้อน ไม่มีอ่ะยุยุฝั่งเดียวกันมาเอ้ยทำไปเลยดิทำเลย เออ นะทำเลยไป รับบริจาคมาหรือไปขายของมาให้เขาเนี่ยดีอยู่แล้ว เออมึงไม่รับผิดชอบเลยเหรอ เออฝ่ายมึงเป็นคนร้องเขาไม่ใช่เหรอเขาถึงได้โดนแบบนั้นนะ เออกะจะฟาดเขาไงแต่ฟาดผิดคนไง เอฟ ซี <laughs> เออกะจะเล่นอีกคนนึงนะเออเล่นคู่กรณีไงเออกะจะให้จมธรณีเลยที่ไหนได้พลาดครับ เออ แล้วผู้มีประสบการณ์ด้วยคนทำคนทำงานเรื่องนี้ก็โอ้โหคนที่ คลุกคลีกับวงการนี้มาไม่รู้สิบยี่สิบปีสามสิบปี เออ เขาบอกโอ้เห็นพอเห็นเนื้องานเขาบอกโอ้ยจิ๊บจิ๊บ ใสใส <laughs> เป็นไงล่ะพลาดครับโอ้โหเรื่องง่ายๆพลาดเลย เอฟ ซี เออมันใช่ที่ไหนเรา เออเขาก็เลยอยู่ไม่ได้เลยผลงานไม่เข้าตาลูกพี่ลูกพี่ไม่เอาแล้ว เออสั่งงานให้สั่งงานให้ทีก็พลาดนะ แล้วราคาก็สูงด้วยนะเขาก็ไม่ไหว เห็นไหมถ้าอยู่ที่นี่นะโอ้งานมีเยอะ เอาพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นถ้าเขาทำงานอยู่ที่นี่นะงานไม่มีไม่เว้นวันจบหรอก เอฟ ซี งานเยอะ เออแต่ละแต่ละเดือนเนี่ยนะครับงานจะเข้ามาแบบรัวๆเนี่ยคุณอยู่ที่นี่คุณก็มีเงิน เออถ้าไม่เป็นหนี้เป็นสินนะ แอดพูดได้เลยเนี่ยเขาอยู่ได้เพราะอะไรอ่ะ อยู่ได้ในงานมีตลอดเนี่ยเพราะว่ามีหนึ่ง มีฝ่ายหางานอยู่แล้วถูกไหมเออฝ่ายหางานเขาก็มี ฝ่ายทำงานก็มี อ่า การเวลาที่ยาวนานนะ เขารู้เขาเห็นมาตลอด ก็นะ แอดแอดก็รู้กันแหละนะครับไม่รู้จะยังไงเนี่ยที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วถูกไหมนะเออตอนนี้มันก็เป็นอย่างนั้น มันก็ชัดเจน แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาก็ไม่ได้อะไร ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเหมือนจะเหมือนจะทำให้มันดีอ่ะ แต่แต่มันก็ไม่ดี นะครับมันก็ไม่ดี เออ คุณบาเรียนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ ไม่ได้ทักทายกันเลย อ๋อ ใช่ครับผมไม่ได้ทักทายกันนานเลยนะครับ อืม นี่ เอฟ ซี เนาะ คนเราก็อย่างว่าแหละนะ เออ เขาหวัง เขา เขาก็หวังดูเหมือนจะหวังดีอะ ดูเหมือนจะหวังดีแต่ว่า กลายเป็นหวังร้ายนะครับ กลายเป็นหวังร้าย คือตัวเองทำผิดอะ ตัวเองทำให้เขาเดือดร้อนอะ แทนที่จะ แทนที่จะมารับผิดชอบนะครับ แทนที่จะหาเงินมาช่วยเหลือเขาบ้าง เอ่อ มีแต่พูดอย่างเดียว นะ มันโดนแน่ มันโดนแน่นอน เออ ขนาดนี้ต้องไปจัดการรายงานตัวนู่นนี่นั่นน่ะ คือใจเนี่ยมุ่งมั่นจะเล่นงานเขาให้ได้ไง แต่ไม่ได้รู้หรอกว่า เออ มันผิดยังไงแบบไหนนะ เออ จะเล่นงานเขา แต่ผิดตัว นี่แหละ เอฟ ซี พอผิดตัวก็ไม่ยอม ไม่ ไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ปล่อย <laughs> เออ ปล่อยนะครับ ไม่ยอมรับผิดชอบนะครับ ทำเป็น ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนนะครับ เออ ไม่รู้ไม่ชี้ไปเลย เออ โบยเลย พอเห็นทางนี้เขา อ่า ช่วยเหลือเงินทอง เออ ก็บอก เอ้ย ทำเลยดีแล้ว แต่ติอยู่หน่อยเนี่ยว่า เออ ถ่ายทำไมเห็นหน้านู่นนี่นั่นน่ะ เออ เอ้า ก็เขาต้องถ่ายถ่ายสินะ ให้ เอฟ ซี เขารู้ไงว่านี่ไง อ่า เขาช่วยจริงนะ อ่า ช่วยคนจริงนะ ให้เห็นแต่นิ้วเหรอ <laughs> เขาจะรู้เลยไงว่าใช่อ่ะ ถูกไหม เราไปถ่ายเด็กที่ไหนก็ได้ดิ ยื่นแต่นิ้วมา เออ มันไม่ใช่ งั้นต้องถ่ายเห็นหน้าวันนี้ไง เออ เขาเป็นตัวตนนะ เออ มันไม่ได้มีปัญหาหรอก ใช่ เจ็บหมดแล้ว ไม่เหลือหรอก ถ้าเขาบอกแล้ว เขาลั่นวาจาเอาไว้แล้วไง เขาลั่นวาจาไว้แล้วว่า เออ อย่านะ อืม เขาบอกอย่านะ อย่าทำ เออ แล้วก็ถ้าไม่เชื่อ คอยดูเขาว่างั้น เออ เขาก็ลั่นวาจาไว้แล้วว่า ดำเนินการจะเจ็บแน่นอน เขาพูดแล้ว เดี๋ยว เออ จะ จะหาว่าไม่บอกเขาว่างั้น อันเนี้ยมันเป็นการข่มขู่หรือเปล่านะ เออ มันเป็นการ อ่า จะเอาเรื่องเอาราวเขาหรือเปล่า และ และเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นจริงๆ เออ เห็นไหมล่ะ เขาสั่งได้นะ เอฟ ซี เขาสั่งได้ ว่าสั่งให้ อ่า ทำยังไงก็ได้ นี่ มันก็เลยทำให้เราเห็นว่า โอ้โห คนพวกนี้เนี่ยเขาใจร้ายเหมือนกันนะเนี่ย เขากะ อ่า ใครก็แล้วแต่ถ้าผิดใจกับเขาแล้วเนี่ย โอกาสรอดยาก เออในเมื่อเขาเอา เอาเมจิมาไฮไลท์ไว้นะครับ นะ เอาปากกามาไฮไลท์ไว้เลยว่าอ่าคนเนี้ยต้องดำเนินการนะครับอ่าเห็นไหมรายชื่อนี้จะต้องโดน อ่า เขาก็หมายไว้เลย ทำทำ mark ไว้เลย แล้วเขาก็ดำเนินการจริงๆอ่ะแต่คราวนี้ว่ามัน คนที่ทำน่ะพลาดเนี่ย อ่า ขนาดมีประสบการณ์ไม่รู้กี่สิบปีนะพลาดครับเรื่องนี้พลาดถ้าเขาเจาะจงน่ะเขาก็จะโดนลงตัวพอดีโดนอ่าลงตัวพอดี ถ้าบอกชื่อและนามสกุล อ่าบอกแบบแคบๆไงบอกแบบจงจงตัวไงลงตัวพอดี แต่คราวนี้เขาบอกกว้างๆไง เออไม่ได้บอกอ่าถึง บุคคลเนี่ยแต่บอกว่าพิกัดเฉยๆนี่ไงคือประเด็นที่มันโดนนะก็เป็นอย่างนี้ อ่าแต่ถ้าบอกชื่อบอกเสียง เอ่อว่าต้องการร้องคนเนี้ยชื่อเนี้ย อ่ามันก็จะเข้าตัวคนอื่นก็ไม่เกี่ยว ถึงจะอยู่ติดกันเขาก็ไม่สนเห็นไหม อ่าอยู่ติดกันเขาไม่สนเหมือนไอ้ไอ้ไอ้ตรงติดถนนเนี่ย อ่าคนนั้นมันยังชี้นำไปนี่ไงตรงนู้นก็มีนะนู้นนะเขาบอกเขาไม่เกี่ยวเขาเอาแต่คนที่มีรายชื่อที่ร้องเข้าไปเท่านั้น อ่าระบบเขาบอกเลยเขาไม่เกี่ยวเขาเอาคนที่ร้องเข้าไปเท่านั้นมีมีส่วนอยู่ในเอกสารที่ร้องเขาถึงโอเคถ้าเป็นคนอื่นที่อยู่ใกล้กันเขาก็ไม่สน เออไม่สน ถึงถึงมันจะบอกต่อหน้าต่อตาบอกนี่ไงอันนี้ก็ลองลองสำรวจดิลองตรวจตาดูผิดหรือเปล่านู่นนี่นั่นเขาก็ไม่สน เออเพราะเขาตั้ง ตั้งไอ้พิกัดมาแล้วนะครับตั้ง มาแล้วว่าจะต้องทำจากคนนี้คนนี้เท่านั้นอ่ามันมีรายชื่อมาตรงนี้ก็เอาแค่ตรงนี้เขามีรายชื่อมีชื่อนามสกุลฟ้องอยู่แล้วบอกอยู่แล้ว เขาก็เอาแค่นี้ เออแต่อันนั้นน่ะเขาไม่ได้บอกชื่อไง บอกแค่พิกัดมันก็เลยครอบคลุมไปหมดเลย คนที่อยู่ใกล้ก็โดนเนี่ยโดนเขาเนี้ย พอชาวบ้านเขา อ่าโดนไปแล้วเนี่ยแล้วเกิดความเดือดร้อนเนี่ย อ่าเขาก็ ออกมาลำครับออกมาติดชึ่งครับอ่าไม่สนใจครับนะนั่นนะ คือเหตุผลนะ เอฟ ซี เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็จะมาโบยบอกเอ้ยทำไปเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ขายของได้ก็ไปให้เขาซะนู่นนี่นั่นเห็นไหม <laughs> ตัวเองก็จะลอยตัวไงเออลอยตัวเต้นจังหวะสามช่าลอยตัวไปเฉยๆเลยนะครับไม่รับผิดชอบทั้งๆที่ ฝั่งตัวเองเป็นคนร้องแท้ๆอ่าเห็นไหม รับผิดชอบไหมไม่ ไม่เลย แล้วก็ยังโบย ให้คนอื่นไปรับผิดชอบเลยเห็นเห็นว่าเขา เขาใจดีแล้วไงเขาช่วยเหลือแล้วนะ เออ มันเป็นดีนะมันเป็นเรื่องดีนะเออทำอย่างเงี้ยมันดีแล้วล่ะเอออย่างเงี้ยถูกต้องเลย เออแต่ติงอยู่อย่างเดียว อย่าไปถ่ายหน้าเขานู่นนี่นั่นไม่ต้องเป็นห่วงเขา นะ เออ มาช่วยอะไรเขาบ้างหรือเปล่า เออ มาสิเนี่ย เออ ที่คนอื่นนะช่วยจังเลยล่ะ นะ ฝั่งเราเนี่ยมันจะช่วยตลอดเลย ช่วยจังเลย เออ แต่ฝั่งมันที่มีปัญหาก็ไม่เห็นช่วยสักบาทหนึ่ง เออ มีคนลงคดีไม่เห็นมันไปยื่นมือเข้าไปช่วยเขาอะ เอ่อ ที่ ที่คนอื่น โอ้ย เดี๋ยวอยากจะช่วย โอ้โห อยากจะช่วยนู่นนี่นั่น โอ้โห แสดงน้ำใจ <laughs> แต่พอฝั่งเดียวกันเนี่ยไม่ช่วยเลยเห็นไหม เงียบกริบ เออ ไม่สนใจ มันก็เอาแต่คอนเทนต์นั่นแหละ เอฟ ซี มันไม่มีอะไรหรอกนะครับ เอาแต่คอนเทนต์ตัวเองเท่านั้น เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ไอ้รักกันจริงๆ เออ รักคือรักผลประโยชน์ ถ้าผลประโยชน์ไม่มีเขาก็เผ่นหมดแหละ เออ ไม่เหลือ แอดเชื่อได้เลย เอาจริง หนีหมดอะ ไม่เหลือหรอก อืม แล้วถ้าเกิดนะครับ ใช่ ถ้าเกิด พูดง่ายๆนะ ถ้าเกิดว่า เขา อ่า ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยนะครับ ที่เขาเข้ามาเนี่ย เอ่อ แล้วเขาก็ไม่ได้หวังที่จะ อ่า เอาผลประโยชน์ เพราะมันไม่มีอะไรที่จะเอามาให้เขาเอาอยู่แล้ว เออ ไม่ได้มีเลย ไม่ได้มีอะไรจริงๆ ที่จะให้ได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ไป เออ มีแต่ความ อ่า อาจจะมาเที่ยว อยากเที่ยว อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนู่นนี่นั่น แต่เขาก็หลงกลไง เออ หลงกลว่า เฮ้ย มันน่าจะ มันน่าจะไม่ถูกต้องแล้ว เออ ยิ่งลึกก็ยิ่งเสีย <laughs> ลึกมากก็เสียเยอะนะครับ เออ เสียเยอะ เจอเป่า เป่ากระหม่อมไปทีเดียวเนี่ย โอ้โห มากันเป็นพวนเลยนะ เอฟ ซี เออ เป่ากระหม่อมทีเดียว เออ ตั้งหน้าตั้งตาจ่ายกันอย่างเดียวเลย แล้วตอนนี้เป็นไงอ่ะ เออ มีประโยชน์ไหม ที่ทำมาทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมาทุ่มเทให้อ่ะ เออ มันพอจะ เป็นเกราะคุ้มกัน เป็น เป็นเกราะปกป้องตัวเองได้ไหม ไม่ได้เลย อืม คิดผิดเลย ซวยซะอีกนะครับ กลับกลายซวยซะอีก กลับกลายเป็นโดนตำหนิ โดนด่า โดนแซะ ยัดเยียดข้อหาให้อีกนะครับ นั่นไง อืม ใช่ ต่อไปก็คงไม่ใช่แล้ว เขาย้ายออกไปแล้ว ก็คงไม่ใช่แล้วล่ะ ตอนนี้เขาเร่ง โอ้โห นะ เอฟ ดี นะ เร่งทำตรงนั้นให้มันจบไง ให้มันเร็วๆ จบ เร่งอุตลุดเลย อืม เพราะว่ามันรอไม่ได้แล้วล่ะ สถานการณ์ถ้าทางจะ จะอยู่ตรงนี้ยาก เอออยู่ยากเพราะว่า ชาวบ้านเขา เขามีอาการพูดพูดง่ายว่าเดือดร้อนไง เออเขาก็จะตะบีบ เออเข้าออกเข้าออกเนี่ยเข้าเข้าออกแล้วก็ออกไปแล้วก็เข้ามานะครับ เออมันก็ต้องผ่านกลางหมู่บ้านอยู่แล้ว เอฟ ซี เออผ่านผู้คน ผ่านสายตาเอาบอกกันง่ายๆนะผ่านสายตาชาวบ้าน เออชาวบ้านเขาจะมองด้วยสายตายังไง ถูกไหม เออในเมื่อ เขาไม่พอใจแล้ว เข้ามาทักทายนะครับ อ๋อขยำข้าวให้หมาแมวก่อนเนาะ เออแมวของแอดนี่หายไปสองวันแล้วเนี่ย มันไปเที่ยว ไปหาจีบสาวแล้วมันก็ไม่มาเลยเนี่ยไม่รู้มันไปไหน หายไปสองวันเนี่ย นี่แหละ เอฟ ซี เนาะก็ ดูเอาแล้วกันนะครับแล้วได้ข่าวนะ เอฟ ซี นะเออได้ข่าวว่า นะครับ ได้ข่าวว่าอ่า คนรักใหม่นะครับ เอฟ ซี นะเออเขาลุ้นๆกันอยู่ว่ามันจะใช่หรือเปล่าหรือยังไงนะครับเออได้ข่าวมาอย่างนั้นนะครับ <laughs> นะ เออคอยลุ้นกันต่อไปนะ เอฟ ซี นะเออคอยลุ้นกันต่อไป